งัดตอยังลูกพี่ ลูกพี่จะเจอตออะไร ลูกพี่เราสิเล่นตอหยังให้เบิ่ง ตอพญาเหล็กติ เจอพญาเหล็กบ่ลูกพี่ เออ แน่นอยู่เด้อ คันดากเงื้องับเงื้องับ ต้องควัด ต้องควัด ต้องจิ้มดึงดีๆ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ สวัสดีทุกคน ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ ยังบ่ไปไสดอก ว่าสิไปลูกพี่แล้ว ลงฟ้า เราสิซ่าวต่อให้เบิ่งแล้วเลยบ่ทันไป เดี๋ยวลูกพี่แกจ้วงตอให้ดู ตอใหญ่บ่ลูกพี่ ว่ายังแน่นๆ อยู่เด้อลูกพี่เอ้ย ตอพญาเหล็กเด้อนั่นน่ะ เออ มาเบิ่งใกล้ๆ ลูกพี่แล้วงัดพญาเหล็กกัน ขึ้นข้างบนไหม ไป ขึ้น พาขึ้นโดน กอไผ่ กอไผ่ลูกพี่แล้วเมียนเรียบเบิด บ่เอาติลูกพี่ บ่เล่นติลูกพี่ เซาเล่นแล้วติ เล่นต่อแน่ โอ้ เราแต่งทางดีๆ ก่อนแล้วว่า เดี๋ยว แต่งบ่อนยืนดีๆ ก่อนแล้วว่า เออ ขึ้นมาแล้ว มาแล้วเปียงเดียวลูกพี่ คือตอน้อยๆ คือส่งนั่นแท้ มันเปียงเดียวบ่ เออ ระวังแข้วหลุดเด้อลูกพี่เด้อ เล่นก็บ่ได้เด้อกับพญาเหล็ก เออ เอาออกวะ เอาวะ เล่นต่อวะ บ่เอาติ ถม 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 ถมแล้ววะ <laughs> บ่เอาติลูกพี่ เอ้ย คือถมไวแท้ มันสิเกิดขึ้นมาไหมลูกพี่เอาออกโอ้ยมันสิเกิดขึ้นมาไหมอยู่นั่นน่ะนี่ ดึก คายลายขึ้นมาเรื่องปลาไหลน่ะจวกจากสัตว์ฟาดยาวขึ้นมานี่เปียง มีไหม นั่น จกต่อบ่ขึ้นเอาขี้ดินไปกบไปยัดไปเสยโอ้ยลูกพี่นี่ ถ้าหาปลาไหลนำเราอยู่เด้บ่ได้เมื่อง่ายดอก วันลูกพี่เราสิงัดต่อให้เบิ่งแล้วก็บ่งัดขึ้นมาว่าหั่น ว่าเราสิงัดต่อพญาเหล็กขึ้นมาแล้วบ่งัด บ่งัดขึ้นมาหยังดอกแล้วว่าเปลืองแฮงรถ เปลืองพลังแล้วว่า เพราะว่างานคลองงานเนี่ยนี่มันจะว่ามันเฮ็ดจวดจัดจวดจัดเด้พี่น้องมันต้องทำไปเรื่อยๆแบบ งานฝีมือว่าง่ายซะ มันบ่เป็นงาน มันบ่งานแกงแสเด้มันเป็นงานฝีมือ งานแกงแสก็คือ งานแกงแสคือตักดินใส่รถ ข้อยนั่งท่ารุ่นเอาปลาไหลเด้อลูกพี่เด้อบ่ค่อยนั่งเล่นธรรมดาเด้อข้อยนั่งท่าเอาปลาไหลอยู่ หาเที่ยจะตักขึ้นมาหาเที่ยจะบ่เอา คันมองหลายนี่หลายเด้ปลาไหลนี่คันมองบ่มีก็คือจังซี่ล่ะ จกไปวันสิพ้อก็บ่พ้อแต่เก่าคัน ลอกคลองคลองจังซี่แม่นบ่ล่ะ มันสิมารวยจวยจากบ่โลดเด้คันมองมันหลาย ถึงมันตกอ่าวจังซี่บ่ แต่ว่าเราจกมาแล้วว่าบ่ได้พ้อได้พ้อแต่ลูกมันแล้วว่า ส่วนอันดินแดงๆที่ดินแดงๆที่ลงมานี่แต่ว่าเป็นน้ำมันมานำน้ำเด้มันบ่ได้พังลงมาทางนี้มันไหลมานำน้ำน้ำเซาะมันมาเรื่อยๆ มันเป็นชั้นเด้แหม มันเป็นชั้นเป็นชั้นของมันอยู่ ชั้นแดงๆทรายนะมันเป็นทรายแล้วก็ ก้นบ่อนี่เป็นหิน ลอกลงแล้วก็เอาเหือลงน้ำในลูกพี่เด้อปลามันยังมีบนส้น เดี๋ยวปลาสิมีบนหลีเด้ เป็นเอกลักษณ์ของโกบีเด้ปั๊มเงือกเงือกหอนเงือกนี่บ่ใช่ว่า ก็สีบูมสีอันนี้เพิ่นน่าสิบ่ได้เฮ็ดสีนะ น่าสิมาเดิมๆ เนาะ มันบ่มีแต่ว่าคือเฮ็ดอยู่ก็บ่จักนี่ มันเป็นกันอยู่ มันเป็นกันคือกันสีใหม่นี่บ่ แม่นบ่ น่าจะทำครึ่งท่อนเหมือนกันบ่ เฮ็ดแต่ช่วงตัวหนังสือลงไปฮอดไอ้นั่น ฮอดปลายกระบอก ปลายกระบอกไอ้กระบอกบูมน่ะ มันเป็นกันสี เป็นกันอยู่ฮอดนั่นนะ แล้วไต่ลงมาหั้นมาฮอดอันโตรถนี่บ่เฮ็ด ทั้งข้างแล้วบ่เฮ็ด กระบอกเฮ็ดลูกนี่ก็บ่เฮ็ด มีสี่ตัวบ่เฮ็ด จักบ่เฮ็ดสีจักตัว ขูดไปพี่ ขูดไป ขูดเก่าๆ ไป เห็นงักเล่นต่อหั้น มันสิงัดต่อขึ้นมาให้เบิ่ง งัดสองสามบาดบ่ขึ้นเซาซ้ำ เพราะย้านเงือบลาวหลุด เพราะกุ้งกีน่าจะบางแล้วเด้ หน้ากุ้งกีแล้วน่าสิบางแล้ว เพราะว่าอายุน้ำโดนแล้ว เพราะว่าเห็นรอยลาวดำอยู่ข้างหนึ่ง ลูกหนึ่งบ่ถืกๆ เด้อพี่น้อง กุ้งกี กุ้งกีนี่ก็ได้ มือสองก็สองสามหมื่นพู้นแหล้ว คันสภาพดีๆ แน่ เอาของรุ่นใหม่มาใส่ น่าสิใส่ได้อยู่นะเนาะ แม่นบ่ เอาของรุ่น 8 รุ่น 10 มาใส่ก็น่าสิใส่ได้อยู่ดอก เมื่อกี้พอลูกเรากดลงเลย กดขอบเบิมมันลง พอสั้นเทิงเราก็สิเฮ็ดแต่งอีกเทื่อหนึ่งคือกัน นี่ขอบนี่ เฮ็ดให้แบบใดที่เฮ็ดให้รถมันวิ่งได้ ข้างหลังน่ะ หม่องเรากองนั่น เราสิย่างแต่งสิแล้ว แล้วก็สิมา เดี๋ยวสิมารีดเรียบ รีดเรียบแล้ว แล้วก็สิมาเฮ็ดชั้นสองอีก ชั้นสองอีก มันก็บ่มีหยังเร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ มันบ่มีรถหกล้อรถหยังให้ลุ้นให้เร้าใจเด้ เร้าใจแน่ คันลูกพี่ลาวหาปลาไหลก็สิเร้าใจอยู่ ลูกพี่ลาวบ่ฮอซ่าดอกปลาไหล ลาวกินดูแล้วลาวเบื่อแล้ว ลางเทื่อก็เซ็งอยู่เด้ขับรถแมคโคร เพราะอยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว งอๆ แงๆ ต้องใจรักจริงเด้ขับรถแมคโครนี่ จึงอยู่กับมันได้ เพราะเป็นงานอยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว ใช้ความคิดอยู่ผู้เดียว ความคิดคือออกแบบนี่ แบบสานี่ต้องตามแบบเขาเด้ แต่ว่ายิงเลเซอร์พร้อมเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่ได้มาวัดเอาเด้นี่ ยิงเลเซอร์เด้อ งานชลประทานบ่ใช่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วเลยเด้ คันเป็นอยากให้แบบง่ายๆ คือเองอะ คือรถเขาเอง รถเขาเฮ็ดเองบ่นั่น สบายอยู่ แต่ว่าคันจ้างรถนี่ อยากเข้มงวดแหน่จักหน่อยอยู่ คันจะเฮ็ดแบบผ่านไวๆ ก็คือรถท่านเองนะ รถท่านเองคืออยู่ อันนี้คันรถจ้างเขานี่ คันบ่ผ่านก็นำแก้ละบัดนี้ แต่ใครดูพี่รถฝีมือดีอยู่นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพามาเล่นกับลูกพี่แกใหม่เด้อ แล้วก็สิเป็นลูกพี่บาโล บาโลแต่งหลังพุ้นล่ะ คันมาทัน คันบ่ได้ไปทางอื่นก็สิแวะเวียนมาเรื่อยๆ ดอก ว่าทางใต้ บ่ทางใต้มาบ่ทัน เราเฮ็ดแล้วทางใต้ แต่ว่าทางเทิงนี่ก็สิมาเบิ่งบาดเรารีดเรียบ บัดนี้เราแต่งผู้เบิ่งอยู่ เมื่อกี้ติดภารกิจไปเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลย ลูกพี่เรามีรถเกี่ยวเราก็มีเด้ เราไปเกี่ยวข้าวบ่ไปอยู่ 2 มื้อแล้วว่า จ้างคนตากคนกู้ให้เรียบร้อยแล้วว่า นะพี่น้องนะ คลิปมาหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นะ นิ่งวะ เสียงเครื่องนี่จังหวะเดียว หมด ธรรมดามั้งลูกพี่ บ่ได้เติมคันเร่งหลาย